สวัสดีค่ะ เอารถมาอันนี้ วันนี้เราก็มาทอดมันกบนะคะ นี่คือทอดมันกบค่ะ เราใช้กบทำนะคะนี่ใช้กบทำทอดมันกบ บ่ได้เอาถั่วฝักยาวมาใส่เนาะ
มันไม่ไม่เข้ากัน
บ่เข้ากันนี่
ถ้าปลาเข้ากันอยู่
ถ้าปลาเข้ากันอยู่นี่
เพราะว่าอันนี้มันมันไม่มีมันมีคำกึบกับกึบกับของกระดูกหน่อยนะ
อ๋อของกระดูกกรอบ
อืม
ทอดมันกบนะคะทอดมันกบอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ